ครับเราจะเริ่มจากทีมงานของ เอ็ม ที เดี๋ยวรอผู้ชมสักครู่รอทีม โอ พี สักครู่นะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญผู้ชมทุกท่านครับมาอยู่ในโรงใหญ่ได้เลยนะครับรอบสุดท้ายจะหนักจะเต็มนะครับ ตรงนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด อย่าให้เหลือกลับบ้าน
เอาแบบว่าขอแบบสะเทือนตับอะสะเทือนตับ
เอาแค่พอดีพอพี่แง่ ผมยืนไม่ไหวแล้ว
อุบลราชธานี อย่าอย่าเสียชื่อ
จบ จบงานนี้ขออนุญาตงดรับงานนะฮะ
เพราะว่า
ตอนนี้เด็กๆที่วงเริ่มด่าแล้วครับ
อุบล
ผู้จัดการไม่ไปดูแลวงเลย
อุบลราชธานีเข้าแก๊งกับลพบุรีแล้ว
เรียบร้อยปีหน้าเรียนเชิญที่ลพบุรีนะครับทีมใดว่างนะครับปีหน้านะครับ
ครับ
เรียนเชิญ
จะ อุบลราชธานีจะคงคอนเซปต์กับลพบุรีก็คือเมียด่ายังจัดอยู่
ครับผมตัวนี้พร้อมแล้วครับกับทีมงาน
แฮชแท็ก
เอ็ม ที Idol System เชิญครับ
Amazing grace, how sweet the sound that saved and set me free. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต้มบอกลา หาก กัน
Elmer.
Okay ไหม
Why not tell him yourself?
เสียงปรบมือกับ เอ็ม ที Audio System เมื่อกี้หายไปสอง channel นึกว่าไปแล้ว ยังยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
โอเคครับ
โอ้โห
จบครับงานที่ดีครับฝากด้วยครับแบรนด์เอ็ม
มาต่อกันที่อีกหนึ่งทีมงานครับเจ้าถิ่นครับปิงปองซาวจ
ที Audio System ครับ